ไม่มีตะปู ไม่มีเหล็กเชื่อม แต่เรือไม้กลับแน่นสนิท ไม่รั่ว แม้ผ่านไปหลายสิบปี ความลับอยู่ที่ศิลปะโบราณที่เรียกว่าการยาแนวไม้ seam caulking ฟังดูง่าย แต่คือภูมิปัญญาที่ผ่านกาลเวลามานับศตวรรษ ช่างต่อเรือจะผสมวัสดุกันน้ำพิเศษที่เรียกว่า seam compound ไม่ใช่ผ้า ไม่ใช่กาว แต่มาจากวัตถุดิบธรรมชาติ สาม อย่าง คือปูนขาวจากเปลือกหอย น้ำมันจากเมล็ดต้นตง และเส้นใยจากต้นราเม ขั้นตอนแรก ผสมปูนขาวกับน้ำมันตงจนกลายเป็นเนื้อครีมเหนียวกันน้ำได้จริง จากนั้นอัดลึกลงไปในรอยต่อระหว่างไม้ ขั้นตอนต่อมาใช้ค้อนตอกเส้นใยราเม่เข้าไปแน่น ๆ มันทำหน้าที่เหมือนประเก็นธรรมชาติ ขยายและหดตัวไปพร้อมเนื้อไม้ ไม่แตก ไม่รั่ว ปิดท้ายด้วยการทาชั้นสุดท้ายของเนื้อยาแนว ก่อนเคลือบทั้งลำด้วยน้ำมันตง ให้เงางามและกันน้ำอย่างสมบูรณ์แบบ ทั้งหมดนี้ไม่มีเหล็กสักชิ้น แต่เรือไม้กลับลอยอยู่เหนือคลื่นได้เป็นสิบสิบปี